สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ครูแอนม้าทมิฬนะครับ ได้มีโอกาสดูแลทีมถ่ายทำละครตะกรุดโทนมีพี่ท็อปบินบรรลือฤทธิ์แล้วก็มีดาราที่มีชื่อเสียงของช่องเจ็ดมากมายถ่ายทำในละครเรื่องนี้ครูแอนก็ได้ดูแลได้มีโอกาสแนะนำวิธีการขี่ม้าการนั่งที่ถูกต้องเมื่อทุกคนขี่ได้ดีแล้วก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับห่อตะบึงกันเลยทีเดียวมีความสุขมากครับวันนั้นก็ถ่ายทำกันได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บเลยครับการขี่ม้าแบบควบเร็วนะครับทำให้เรานั่งไม่ติดอาจดังนั้นเราอาจจะต้องยกตัววิธีการนี้นะครับต้องได้รับการฝึกอย่างเป็นประจำแล้วได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญที่ถูกต้องนะครับถ้าหากท่านใดสนใจก็ทักแชทครูมาได้นะครับ ในฉากที่ควบม้าเร็วนี้นะครับมีทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายแต่อย่าลืมว่าม้าเมื่อเข้ากลุ่มกันก็จะมีการแข่งขันกันถ้าสังเกตดีๆนะฮะเพราะธรรมชาติของม้านั้นจะไม่มีใครยอมใครเลยในเวลากลุ่มใหญ่ที่เราเห็นดูเหมือนจะง่ายขี่ทางตรงผู้ขี่ม้าต้องได้รับการฝึกฝนได้รับการฝึกซ้อมอย่างดีจากครูที่ชำนาญและนักแสดงนะครับมีใจที่จะฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ครับ และที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือผู้ที่อยู่หน้าเซตจะต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญชำนาญการมองดูความปลอดภัยและแนะนำให้ผู้ขี่ม้ารู้วิธีแก้ปัญหาและแนะนำให้เข้าใจสถานการณ์กับนักแสดงที่ขี่ม้าทุกคนได้เป็นอย่างดี